สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมศักดิ์ชัยทองทองหลางครับกำลังจะออกจากบ้านที่แก่งหางแมว ไว้เจอกันที่งานนะครับ ไม่มีอะไรไปฝากนะครับ นอกจาก อ้าวมองไม่เห็น นอกจากน้ำผลไม้ไปฝากแม่บ้านนะครับมีแค่นี้นะครับผม
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว Heavy 17 ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เวลา 10:41 นาที ผมกน1088ครับ กำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนๆ พบปะสังสรรค์ หลายครั้งที่เราไปเจอกัน ก็ มีความสุข ความประทับใจ ที่ บอก กับทุกท่านนะครับว่ามันมีความสุขจริงๆที่ได้พบเพื่อน นะครับ ก็รออีกประมาณ4 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ กำลังเดินทางครับ ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังเดินทาง on the way อยู่นะเพื่อน2 โมงบ่าย2 โมงน่าจะถึง พร้อมกับเบียร์2 ลัง รอรับได้เลย
สวัสดีครับกำลังเดินทางนะครับขณะนี้จังหวัดร้อยเอ็ดครับ แล้วเจอกัน
ถึงลงปูนนกอินทรีไม่รู้รถแม่งติดอะไรโคตรติดเลยว่ะ เออติดแม่งสี่เลนเลย เออกำลังไปนะเพื่อน โอเค
อันนี้จะเป็นเหรัญยิกนะฮะเหรัญยิกก็ดูแลหลาย ๆ เรื่อง เยอะเลย <laughs> นะฮะ
ปากกา เมจิ มีไหมครับปากกา เมจิท่านใดถือไป มีอยู่เพื่อนๆท่านใดถือไปนะครับ
โอเคเลย โอเค โอเค
เอาเห็น
ข้างหลังเพราะว่าพ่ออุตส่าห์ไปออกแบบ สปอนเซอร์ป้ายข้างหลังนั่นก็คือ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เข้าช่วงกลางรายการแล้วนะครับ
โอเค
เพื่อนๆก็ทยอยเข้างานมาแล้ว นะฮะก็แขกเหรื่อก็เต็ม โต๊ะเต็มนะฮะท่านที่มาทีหลังนี่ต้องนั่งกับพื้นแล้วนะครับ
ตอนที่เราผ่านขึ้นมาเป็น
นั่งกับพื้นนะครับ เพราะว่าแต่ยังมาได้ครับเพื่อนๆยังมาได้นะฮะ
เอาปรบมือให้ประเสริฐนะครับสปอนเซอร์รายใหญ่อีกท่านหนึ่งครับสำหรับป้ายพวกเรานะแต่ทุกคนเป็นสปอนเซอร์จริงครับ ไม่มี list อยู่ในมือแต่ ทวีเนี่ยนะทวีณัฐพลเนี่ยจากโคราช ลูกมาแทน ไอ้นี่เจ้าชู้เมียก็เลยบอกว่าเอาลูกมาดูแล
ช่วยกันร้อง
วันนี้ก
ช่วยกันร้องหน่อย็นะอวยพรให้หลานหน่อย
เป็นข่าวดีอีกอย่างนะครับ เพราะว่าเป็นวันเกิดหลาน
วันนี้วันดีนะเปามา
ประเสริฐเหรัญยิกนะฮะก็มาทั้งบ้านเลย Happy birthday birthday to you birthday to you เพื่อนๆก็ร่วมอวยพรวันเกิดให้หลานนะฮะ เพราะธีมเราเป็นธีม hap อะไร family party อยู่แล้วนะฮะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you เป่าได้เลยครับเป่าได้เลย
To you birthday to you birthday happy birthday happy birthday
Day to you
to you
โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับอวยพรให้หลานเนาะวันนี้วันดี โอเคครอบครัวประเสริฐนะครับอบอุ่นมากโอเคขอบคุณครับ
คนนะครับ ก็ พอไหมแค่นี้พอยัง
ยัง
<laughs> ก็ ปัจจุบันนะครับก็ทำอาชีพส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับเกษตรกรเป็นเกษตรกรนะครับ อาชีพเสริมก็เป็นผู้ช่วยสสเขต2นครนายกนะครับ ก็มีอะไรให้รับใช้ยินดีนะครับ ถ้าใครผ่านไปทางนครนายก ยินดีครับยินดีครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับ ว่าไงทองคูณว่าไงทองคูณจะขึ้นมาคุยด้วยกันว่า มาทองคูณมาทองคูณมาทองคูณนี่แกไปเป็นพัฒนาจังหวัดนะครับพัฒนาจังหวัดนครนายกไปเจอกัน แต่เรารู้อยู่แล้ววันนั้นเป็นงานเลี้ยงเกษียณผู้ใหญ่แล้วนะไปเจอกันว่าไปคุยกันนะครับ ยังไงต่อเพื่อน
เพลงเลย
<laughs>
รถทัวร์มา ยา โม ร้องไห้โฮ แม่สาวพักทิพย์ทำ รักหลางกลมลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวิต ทุ่มใจเต็มที่ทำให้
โอเคขอบคุณมากครับ ใครอยากฟังนักร้องหญิงบ้างแม่บ้านใครจะร้องขึ้นมาร้องเปิดหน่อยสรศักดิ์มาสักเพลงมาเชิญครับสรศักดิ์นี่มาไกลกำแพงเพชรนะครับ กำแพงเพชรนี่ผมยังไม่ได้ไปเยือนนะ น่าจะเป็น ป่าแม่วงนะครับเป็นเป้าหมายอีกจุดหนึ่งที่อยากจะไป ครับ อันนี้สรศักดิ์ก็ระดับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนชาวเฮฟวี่และก็ครอบครัวเฮฟวี่ครับ วันนี้ก็ว่าจะจัดเต็มนะครับ แต่เห็นเพื่อนจัดเต็มแล้วก็ เขินๆก็เลยจัดครึ่งตัว <laughs> นะครับผมสรศักดิ์สอนแก้วนะครับ ทำงานอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับกน1088ถ้าเพื่อนท่านไหนที่จะไปเยี่ยมเยียนก็ไปที่ได้นะครับอำเภอเมืองกำแพงเพชรครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ว่ารักนั้นกินไม่ได้ เธอไม่เข้าใจอยากรักไม่กินก็อิ่ม ลองทบทวนดูสัมผัสนอนนิ่มไม่อิ่มไม่อิ่มว่าเพื่อละพัน เพื่อลำพัน
เอาเพื่อนๆเชิญหน้าเวทีครับ
ฉันรักเธอ
เชิญเลยครับ
เพื่อลำพันตรงนี้ตรงนั้นนักหนา เพื่อลำพันไปต่างๆนานา นาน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 อยู่นานสองนาน เธอบอกว่ารักแล้วมาร้องไห้ เธอไม่เข้าใจ ร้องไห้เพราะใจต้องการ ได้รักมาครองให้ยั่งยืนนานจึงหวั่นจึงไหวเพราะใจหมายปอง คืนเงียบเงาแสงดาวบ่ายเบียงได้ยินเสียงนกในหัวใจเราร้อง เอ็นน้ำตาไว้ท่ากับน้องเมื่อถูกเหยียบย่ำเปลือกบางๆก็แตกสลาย เหมือนดังตัวฉันที่มันต้องแตกมันร้าวมัน อยากจนเธอทนไม่ได้ ไม้เท้ายอดทองจึงครองด้วยใจไม่ใช่ด้วยเงินหรือนางงดงาม นางงดงามงดงามเมื่อยามเป็นสาวระยะยาวความสาวก็เพียงสั้นสั้นระยะยาว ร่างกายก็หย่อนก็ยาน หย่อนหย่อนยานยานที่อยู่กันนานเพราะฉันรักเธอ ก็ไม่เห็นหน้
ทุกปีนะครับ ก็พากัน ทาครีมไว้เยอะๆ ก็ไม่หย่อนไม่ยานนะมันเป็นเพลงเฉยๆ เพลง ก็ ทางท่านประธานที่บอกว่าให้มาเจอกันทุกๆปีนะครับ ก็ ท่านประธานครับประธานอีทครับ แม่บ้านเชิญเต้นครับ เชิญนะเชิญนะ คืนเงียบเหงาแสงดาวบาย